ขอเจริญสุขสวัสดี ท่านผู้รับฟังรับชมรายการธรรมะสบายดี วัดมณีวนารามทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับท่านเช่นเคย บรรยากาศของชีวิตของเราก็ ยังต้อง ก้าวต่อไป ในความเป็น คนที่เกิดมาในโลก ก็รู้จักในการพยายาม ทำตัวทำตนให้ มีคุณค่า รู้จักในการมีศีลมีธรรม จะเป็นเรื่องที่ดีงามสำหรับชีวิต เรียกว่ากายก็มีศีล ใจก็มีธรรม กายมีศีลสุขล้ำใจมีธรรมสุขเลิศ นั่นละคือเรื่องที่จะเป็นข้อที่ ทำให้ชีวิตของเราได้มีคุณมีประโยชน์ ในเรื่องของ ประโยชน์ชีวิตเนี่ย ประโยชน์อย่างหนึ่งที่ จะเป็น ปัจจัยสำคัญในการทำให้ ชีวิตของเราเนี่ย ไม่ต้องห่วงใยกังวลอะไร แล้วก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองต่อไป ในภายภาคหน้าได้ด้วย เป็นตัวประคับประคอง ไม่ใช่เฉพาะในโลกปัจจุบันแม้แต่ในสัมปรายิกะ หรือสัมปรายภพนะสิ่งต่างๆเหล่านี้ มันก็จะเป็น ตัวช่วยเครื่องอำนวย สิ่งต่างๆที่เราปรารถนาสมหวัง ให้เกิดความสมหวังตามมุ่งมา่ปรารถนา ท่านเรียกว่าหลักของสัมปทา ก็มีทั้ง ศรัทธาสัมปทา ศีลสัมปทา จาคะสัมปทาปัญญาสัมปทา พูดง่ายๆก็คือศรัทธาศีลจาคะแล้วก็ปัญญา อันนี้ถือว่าเป็นหลัก ที่จะทำให้อะไรต่างๆที่เป็นไปในชีวิตของเราเนี่ย มันมีความสมบูรณ์มีความถึงพร้อมนะเริ่มต้นด้วยศรัทธา ศรัทธาสาธุปฏิทิตาศรัทธาที่ตั้งไว้ดีก็ยังประโยชน์ให้สำเร็จคนเราเนี่ย ถ้าทำอะไรด้วยความศรัทธาด้วยความเชื่อมั่นแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะมีความสำเร็จความสมหวังรออยู่เบื้องหน้า ขอให้เรามีศรัทธา ไม่ว่าจะเป็นกรรมศรัทธาวิปากศรัทธา กรรมสกตาศรัทธาจนกระทั่งตถาคตโพธิศรัทธา กรรมสกตาศรัทธาตถาคตโพธิศรัทธาอันนี้ก็เป็นส่วนที่เราจะต้องนำทบทวนอยู่กับตัวตนในส่วนของกรรมศรัทธาวิปากศรัทธา เชื่อเรื่องกรรมเชื่อเรื่องผลของกรรมเชื่อว่าทุกคนมีกรรมเป็นของตนและก็เชื่อในพระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็เป็นเรื่องของความถึงพร้อมพร้อมมูล ศีลสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเยเห็นไหมที่ท่านบอกคนจะไปสุคติได้ ก็เพราะศีลคนจะมีโภคสมบัติได้ก็เพราะศีล คนที่จะไปถึงพระนิพพานได้ก็เพราะศีลดังนั้น ชำระศีลให้หมดจดบริสุทธิ์สะอาดถ้าเรามีความถึงพร้อมพร้อมมูลด้วยศีล ก็จะเป็นเรื่องที่ดีมีจาคะ จาคะสัมปทาเนี่ยความเสียสละ นะสละทั้งทรัพย์ภายนอกทรัพย์ภายใน ภายในก็คือตัวที่มันเป็นกิเลสเราก็สลัดปัดเป่าออกความโลภความโกรธความหลงทำให้มันบรรเทาเบาบาง เนี่ยที่สิ่งที่มันเป็นของอ่า ภายนอกเนี่ยก็เรื่อง เงินทองอะไรต่างๆที่เราสามารถทำบุญเฉลี่ยเจือจานเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ตามฐานะตามโอกาสตามเหมาะตามควรก็จะเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ให้มีความถึงพร้อมด้วยปัญญา เนี่ยล่ะให้เรามีปัญญา ดำรงชีวิตด้วยปัญญา ปัญญาชีวีชีวิตตมาหุเศรษฐังเนี่ยล่ะนักปราชญ์บัณฑิตท่านบอกไว้ใครก็ตามถ้าดำรงชีวิตอยู่ด้วยปัญญาแล้วมันจะเป็นชีวิตที่มีความประเสริฐนะมีความสูงสุด นะคนเราถ้า รู้จักในการมีปัญญาใช้ปัญญา แม้ว่าสถานการณ์มันคับขันมันวิกฤตอย่างไรเราก็สามารถเอาตัวรอดปลอดภัยได้อันนี้ก็คือหลักที่เราสามารถดำเนินชีวิตให้มันมีความพร้อมมูล แล้วเราก็สามารถที่จะดำรงตนปฏิบัติตัวอยู่ได้ไม่ว่าสถานการณ์ของโลกมันจะเป็นอย่างไรสำหรับวันนี้ขอความสุขสวัสดีขอความเจริญในธรรมจงเกิดมีแก่สาธุชนทุกท่านตลอดกาลนานเทินขอเจริญพร